สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามกันเหมือนกันเพราะที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าหมอลำเสียงวิหคก็มีผลงานนะคะออกมาให้เราได้ติดตามกันเนี่ยในหลากหลายผลงานนั่นเองนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เหมือนว่าจะมีการอัปเดตออกมาจากยูกิเพ็ญผกานะคะสำหรับครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเธอเลยก็ว่าได้นะคะที่จะมีมาในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้มีการรับชมกันนั่นเองเพราะว่าคุณพ่อนะคะอย่างพ่อตุ้มเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตนะคะออกมาเกี่ยวกับงานนี้นะคะว่าจะมีการจัดนะคะเป็นคอนเสิร์ตนะคะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของยูกินะคะที่จะมีการพูดถึงเรื่องราวต่างๆเป็น story ของเธออะไรอย่างนี้คุณพ่อก็ได้มีการพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะโดยคุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าจะใช้ระยะเวลาในช่วงของการพักวงเนี่ยนะคะมาทำเป็นไลฟ์สดนะคะกลุ่มปิดให้แฟนๆเนี่ยได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมกันแล้วก็จะมี story เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันนั่นเองนะคะครั้งนี้ก็ได้มีการเปิดขายบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะออกมาหลายๆคนก็แบบว่ารอติดตามกันว่าครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะจะออกมาเป็นแบบไหนโดยก็ได้มีการโพสต์นะคะผ่านทางแฟนเพจยูกิเพ็ญผกานะคะว่าไลฟ์มินิคอนเสิร์ตยูกิเพ็ญผกาโอกาสพิเศษกว่าจะเป็นยูกิเพ็ญผกาสัมผัสเรื่องราวจากชีวิตจริงน้องยูกิเจาะลึกเบื้องหลังเส้นทางชีวิตของน้องยูกิพร้อมกับโชว์คอนเสิร์ตสนุกเต็มอิ่มแน่นอนวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกบัตรราคาเก้าสิบเก้าบาทเข้ากลุ่มกดลิงก์ข้อความเพจตรงนี้ประมาณนี้นะคะโดยครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าได้มีการอัปเดตนะคะออกมานะคะหลายๆคนก็แบบว่าต่างรอติดตามกันนะคะถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เราเนี่ยจะได้เห็นนะคะถึงเรื่องราวชีวิตจริงของยูกินะคะกว่าที่เธอเนี่ยจะมาเป็นนางเอกหมอลำนะคะอย่างปัจจุบันนั่นเองนะคะแล้วหลายๆคนก็แบบว่ารอลุ้นรอติดตามกันนะคะสำหรับงานในครั้งนี้นั่นเองนะคะยังไงก็รอติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนะคะถือได้ว่าครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะแล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่หลายๆคนเนี่ยต่างรอติดตามนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะที่เราเนี่ยจะได้เห็นถึงเรื่องราวต่างๆนะคะของยูกิผ่าน story เรื่องราวนะคะรวมทั้งเป็นคอนเสิร์ตของเธอด้วยนะคะยังไงก็สามารถไป ซื้อบัตรนะคะรอที่กลุ่มปิดได้เลยนะคะสำหรับวันที่ สิบ มกราคมก็จะมีการแสดงนะคะให้เราเนี่ยได้รับชมกัน โดยคุณพ่อเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมาถึงสถานที่ทำการแสดงนะคะแล้วก็แบบว่ารูปแบบของคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเนี่ยออกมานะคะให้เราเนี่ยได้ทราบกันก็เชื่อว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะให้เราเนี่ยได้รับชมกันอย่างแน่นอน ครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าเปิดขายบัตรเนี่ยเพียงไม่นานเลยแต่ว่าก็มีแฟนๆนะคะที่แบบว่าทยอยซื้อบัตรเข้าไปรอในกลุ่มเนี่ยเยอะมากๆนะคะก็เรียกได้ว่าครั้งนี้มีหลายๆคนเลยที่เข้าไปรอในกลุ่มปิดนั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรับชมกันนะคะแล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ยูกิเนี่ยนะคะเธอตั้งใจมากๆเลยนะคะสำหรับเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของเธอเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับงานในครั้งนี้ยังไงแฟนๆก็สามารถรอติดตามแล้วก็สนับสนุนผลงานของยูกิกันได้นะคะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยนะคะก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยกับยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับนางเอกหมอลำอายุน้อยอายุเพียง สิบห้า ปีคนนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ